ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด ชั่วชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน เราได้บ้างเสียบ้างช่างประไร ได้เท่าไรก็เท่านั้นแหละท่านเอ๋ย เจริญสุขสวัสดี ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ก็กลับมาพบกัน กับธรรมะบ้านๆ ทักทายญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะญาติธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เราโชคดีแค่ไหน ที่เรายังได้ตื่นลืมตามา และเรายังมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และไขว่คว้าหาซึ่งความสำเร็จที่เราตั้งความหวังเอาไว้ ชีวิตก็ก้าวเข้าสู่อีกวัน ในความเป็นมนุษย์ของเราก็ยังยืน ยาวต่อไปอีก ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่า เราจะโชคดีสักเพียงใด ที่เราได้ตื่นมารับอารุณ ได้เห็นแสงแห่งพระอาทิตย์ ได้ใช้ชีวิตต่อ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางที การคิดแบบนี้ การรู้สึกแบบนี้ มันก็ทำให้เราสุขใจ มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรา มีค่าและก็มีความหมาย เราจะทำอย่างไร เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรากลับไม่ตื่นขึ้นมาล่ะ อาจจะเป็นค่ำคืนสุดท้ายที่เรานอน หลับแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะตื่น ที่พูดอย่างนี้ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านทุกคนญาติโยมทุกคนทุกท่านลองคิดพิจารณาตามพระอาจารย์ดูก็แล้วกัน ว่าทำไมชีวิตนี้ เราจึงเต็มไปด้วยความหวัง ว่าชีวิตนี้ทำไมจึงเต็มไปด้วยการวาดฝันสิ่งต่างๆเอาไว้ล่วงหน้า แต่ทำไมเรามักที่จะทำสิ่งเหล่านั้นไม่สำเร็จ เพราะสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้บางครั้งบางที มันก็ไกลจนเกินไป เพราะชีวิตของเรามันสั้น สั้นจนไม่รู้ว่าแต่ละวันแต่ละคืนเราจะมีชีวิตอยู่เราจะมีลมหายใจได้สักเพียงใด ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในตามธรรมะคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเราจะไม่เกิดความวิตกกังวลในส่วนตรงนี้ เราใช้ชีวิตเหมือนอย่างกับว่าวันพรุ่งนี้มันไม่มี สำหรับเรา แล้วชีวิตของคุณโยมทุกคนทุกท่านจะผ่านไปด้วยความสุขทั้งนั้น จะเต็มไปด้วยความสุข ในแต่ละวัน เพราะทุกท่านทุกคนไม่มีใครอยากที่จะทุกข์ใจ อยากที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่จะให้พวกเราพิจารณาทุกท่านทุกคน ชีวิตมันผ่านไปผ่านไป ก็จะได้ไปจมปลักกับมันเสีย ใช้ชีวิตให้มันพอเพียง อยู่กับความสุขของตัวเอง บุญทานการกุศลเราก็สั่งสมเอา สิ่งใดที่มันดี สิ่งใดที่มันเป็นมงคล สิ่งใดที่มันมีประโยชน์กับชีวิตของคนเรา เราก็สั่งสมสิ่งเหล่านั้นเอา มันจึงจะเกิดเป็นประโยชน์มากกว่าโทษ แล้วชีวิตนี้เราจะมีความสุข อย่าประมาทในชีวิตนะคุณโยม ใช้ชีวิตให้เป็นเหมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วญาติโยมทุกคนทุกท่านจะมีความสุข ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะ ก้าวผ่านความทุกข์ไปด้วยกันนะคุณโยมเนาะ นะก็เจริญสุขเจริญธรรม นะ ขอความสุขความโชคดีจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร